ต่อไปเป็นวิธีใช้งานนะครับ วิธีใช้งานเนี่ย ฝั่งนี้ต่อลมดูด จากถังจากถังพักนะครับ ต่อเข้ามานี่มันจะเป็นสายใหญ่ สายใหญ่ อันนี้เป็น ปั๊มลมเป็นลมอัดนะครับ ทีนี้ ตรงนี้มันแบ่งเป็นสองห้อง แบ่งเป็นสองห้อง เวลาเราใช้เนี่ย เราใช้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ มันจะแบ่งอย่างนี้ ดูนะครับ โอเคเอาฝั่งนี้ก็ได้ สไลด์ อันนี้คือดูดแล้วนะครับเนี่ยดูดเสร็จแล้ว อ่า ทีนี้พอมันมีน้ำพอเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีน้ำใช่ไหมน้ำอยู่ด้านบน ผมไม่มีปืนลมว่ะ แต่ว่า ให้เรา ถ้าเราใช้งานเสร็จนะครับ เราปิดฝั่งนี้ก่อน ปิดฝั่งนี้ แล้วเราก็ไปเปิดฝั่งนี้ แล้วเราก็เอาเอาเอาเนี้ยเป่าออก เอาปืนลมเป่าออก เห็นไหมมันมันจะดันลมออก จังหวะแรกนะครับ พอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเปิดเสร็จแล้ว เราก็ต้องปิดฝั่งนี้ก่อนปุ๊บเราก็เปิดลมอัดให้มัน ดันดันเศษออกก่อน แล้วก็เอาปืนลมเป่านะครับ โอเค เราก็แบบสไลด์ปั๊บปั๊บปั๊บมันก็จะดันลมออก ทีนี้เราก็จะล้าง อ่าพอเราเป่าเศษอะไรออกเกลือออกหมดแล้วเนี่ยมันก็มีน้ำเอาน้ำใส่ น้ำมันก็จะไหลเข้ามาเข้าถังนี้ ถังนี้มันจะมี มันจะมีไอ้ด้านล่างครับ ระบายน้ำ ให้เราเปิดระบายน้ำด้านล่าง มีแค่นี้แหละครับ การใช้งาน ย้ำอีกครั้งนะครับ ย้ำอีกครั้งก็คือ ใช้งานเนี่ย เปิดใช้งานเนี่ย เปิดลมปุ๊บ ลมดูด สไลด์ใช้งาน อ่า ดูดเสร็จแล้ว ไม่ใช้งาน ใช้งานเสร็จแล้ว ปิดฝั่งนี้ ปึ๊บ ปล่อยลมเข้าไป เห็นไหม แล้วก็เป่าลมออก แค่นี้แหละ แล้วก็ล้างทำความสะอาด